โอเคครับอยู่กับพี่โบครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ อยู่ที่ไหนนะ
ดูเล่นหมาเด็ก
<laughs> วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามเด็กเล่นนะทุกคนที่พัทยานะคะ หาดจอมเทียน นี่ทุกคนดูฝั่งนี้สิเป็นทะเลเลยนะ มันอยู่ติดกับสนามเด็กเล่นที่เรามาเล่นกันเลยนะคะ ทุกคนนี่พี่โบ พร้อมหรือยังครับ เราจะไปเล่นกันยัง พาไปกันเลยมันมีหลายโซนมากเลยนะน้องๆทางโซนนี้นะคะ จะเป็นม้าหมุน แล้วก็อันนี้เป็นม้ากระโยกโยกเยกนะโอ้ยพี่โบมีรถไฟด้วยครับ มีรถไฟป๊อปด้วย มีรถไฟป๊อปด้วยพี่โบ โอ้พี่โบไม่ฟังอะไรแล้วนะทุกคนเห็นสไลเดอร์แล้วพุ่งตรงทะยานเข้าไปแล้วนะ <laughs> พุ่งทะยานเข้าไปสู่สไลเดอร์แล้วพี่โบขึ้นทางนู้นละ มาเลย มาแล้วพี่โบมาลงอุโมงค์นะคะทุกคน
ไม่รู้
พี่โบอย่าพึ่ง พี่โบกล้าลงเปล่า
ก็
กล้าลงก็มาเลยครับ Ready go ยกขาขึ้นด้วย <laughs> ไปเลยพี่โบพี่โบลองปีนป่ายขึ้นทางนี้ดูได้ไหมเนี่ยปีนป่ายขึ้นทางเนี้ยปีนป่ายได้เปล่า อันไหนลองปีนป่ายดูดิครับโอ้โหใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะลองดู
ไม่ได้
<laughs> อ่าลองดูลองดู ค่อยๆเกาะค่อยๆเหยียบขึ้นครับ
ค่อยๆลอง จับอันนี้ จับ แล้วค่อยๆ
เอาไปเลยไปแล้ว เย้พี่โบขึ้นได้แล้วทุกคน มาเลยมุดท่อไปอีกแล้วนะ อยากลงอันนี้เหรอโบ
โอเค
พี่โบอยากลงอันนี้เหรอครับ เอามาดิมา ยกขาขึ้นยกขาขึ้น Ready go ว้าว <laughs> ไปเราไปดูอะไรต่อไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า
ไปดูด้วยใคร
ใช่ใช่ใช่รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้า ไปไหนคะ
ไปตลาด
ไปตลาดไปซื้ออะไรครับ ว้ายพี่โบ แม่เห็นอะไรบางอย่าง รถไฟบ๊อบมันไม่มีพวงมาลัยครับลูก มันไม่มีที่หมุนพวงมาลัยมันจะไปยังไง <laughs> อันนี้พี่โบพี่โบบนรถไฟบ๊อบของพี่โบอ่ะมันมีดีด็อกด้วยนะมีหมานะแล้วก็มีเป็ดแล้วก็มีแพะด้วยอ่ะพี่โบเนี่ย เขานั่งอยู่ข้างรถเต็มๆเลยเนี่ยลูกพวกตัวสัตว์อะครับ เห็นเปล่าไหนดูดิอยู่ตรงไหน
นี่เหรอ
เนี่ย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 มันเป็นรูปภาพวาดอยู่ด้านข้างอ่ะ
แม่เอากระโดดจะมาเอา
<laughs> เอาอะไร เอาไปขึ้นชิงช้าครับ
เอาทีนี้เหรอ
เอาสีอะไรดีมีสามสีครับสีส้มสีแดงแล้วก็สีเหลือง
เอาสีส้ม
เอาสีส้มไปขึ้นสีส้มเลย นี่ไปแล้ว พี่โบโยกเยกไปเลยโว้ ระวังร่วงนะครับ นี่พี่โบชอบสนามเด็กเล่นมากเลยอ่ะเจอที่ไหนก็จอดตลอดเลยใช่ไหมครับ ว้าวไปเลย
อะไรแมว
โอ้ยแรงๆเลยเหรอ <laughs> แรงๆไม่ได้ลูกเดี๋ยวหล่นครับ ว้าว <laughs> โยกเยกอะโยกเยกโยกเยกโอ้ยเอ้าโอ้โหพี่โบลอยฟ้าสูงมากเลยอะ โอ้โหพี่โบลอยฟ้าสูงมากเลยอันนี้มันคืออะไรอ่ะโบเล่นโยกเยกเหรอ พี่โบขาเหยียบตรงนั้นได้เลยครับ ตอนนี้พี่โบติดอยู่บนอวกาศแล้วนะทุกคนพ่ออยู่ต่ำมากเลยตอนนี้พี่โบลอยอยู่บนฟ้าแบบนี้เลยว้าว นี่โยกเยกโยกเยกไปเลย โอ้ย <laughs> ชอบเปล่าชอบเปล่า
อีก
เอาอีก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 เอา เอาอีกเอาอีก <laughs> เย้โอ้โหขึ้นอยู่สูงๆแบบนี้ไม่กลัวครับ กลัวปะครับ
ว่าละอาถูก
โอ้โหโบอยากเอาสูงๆเลยนะพี่โบบอกว่าโบอยากเอาสูงๆเลยครับ
เฮ้ยถูกมาก
สูงมากไหมพี่โบลองมองดูข้างล่างดิ โอ้ยสูงเปล่า คะ เอ้า ถ้าอย่างนั้นพ่อก็โดนจระเข้กัดถ้างั้นพ่อพี่โบลงมั่งพ่อพี่โบลง
ตัวลงหาจระเข้
เฮ้ยเฮ้ยจระเข้ จระเข้อยู่กับพื้นข้างล่างนะใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เล็ก
เออพี่โบบอกว่าห้ามลงไปอยู่ข้างล่างนะทุกคนเพราะว่าข้างล่างมีจระเข้ใช่ไหมพี่โบ พี่โบทะยานขึ้นอวกาศเลยใช่เปล่า <laughs> ตอนนี้ยานลงจอดแล้วนะคะพี่โบกำลังจะไปขึ้นไอ้ลูกหมุนติ้วๆนะเนี่ย เดี๋ยวดูว่าพี่โบจะเลือกนั่งสีอะไร พี่โบนั่งสีอะไรครับ สีม่วงนะทุกคนพี่โบจะนั่งสีม่วงเอาไปแล้วรถบังคับโยกเยกกำลังจะหมุนติ้วติ้วแล้วทุกคน ว้าวว้าวว้าว <laughs> เอาแรงๆได้ไหมครับ แรงๆได้ครับเอาเลยว้าว <laughs> ไปเลยไปเล ย นี่ทุกคนตรงเนี้ยที่เราเล่นอยู่นะคะ มันคือหาดจอมเทียนนะพัทยานะคะ ทุกคนเนี่ย ทุกคนดูสิด้านนู้นก็คือทะเลเลยนะ แบบติดกันข้ามถนนอย่างนี้เลย ไม่เสียค่าเข้าเลยนะ ทุกคนแม่พาพี่โบมาเล่นตรงนี้นะคะ เราขับรถผ่านมาหาอะไรกินเนาะก็เลยแวะ เออ มีสนามเด็กด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านบอลสไลเดอร์นะคะ ใหญ่มากอ้าวลงแล้วเหรอครับ พี่โบลงแล้วเหรอ เอาพี่โบอยากเล่นสไลเดอร์เอาไปเล่นสไลเดอร์อีกรอบนึงครับเร็ว ไปเลยขึ้นมาเลยกำลังจะลื่นอันเล็กสุดแล้วนะคะ
เราไม่ได้เอาโบ
นี่ เอ้าเปลี่ยนใจอีกแล้ว เอามุดอุโมงค์ไหนโบไหนโบเอาหน้าออกมาดูตรงร่องอุโมงค์หน่อยได้ไหม อุโมงค์อันเล็กอยู่ไหน
เราเล่นอยู่นี่
อ้าวมามาจะลงอันนี้ก็มาเลยครับ เอา อันไหนดีครับ อันนี้เหรอเอามาเลย ready ฮะ เอาไหนดี เอาอันนู้นก็มา โอ้โห อุ้ย เอาอะไรนะ ไหนแอบดูหน่อยดิ แอบดูไม่เห็นแล้วพี่โบอยู่ไหน เอาพี่โบ <laughs> พี่โบอยู่ไหน ว้า มาแล้วเร็วสไลด์มา
เอ้ยมันไม่ได้ร้องเลย
Ready ready ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นแล้วเลื่อนลงมาเลยลูก
ก็เพียพูดมา
อ้าวโบบอกว่าโบเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่า พี่โบจะเอาอันไหนกันแน่เนี่ย อ่าไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยครับ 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 เดี๋ยวยกขาขึ้น ว้าว โอเคทุกคนถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะขอตัวให้พี่โบไปเล่นต่อก่อนนะ อ่ะพี่โบ พี่โบบอกพี่ๆทุกคนก่อนครับว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
ก็ ก็แค่ บ๊ายบายปู
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิ๊กกะโบนัสด้วยนะคะ บ๊ายบาย พี่โบบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย